สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า หุ่นผี ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ทุกคนหันมามองดูนายแพทย์หนุ่มเป็นตาเดียว ดิเรกจะทำยังไงคะ ประภัยถามอย่างสนใจ นายแพทย์หนุ่มยิ้มเล็กน้อย
ไม่ยากเลยครับ ผมจะใช้วิทยาศาสตร์ของผมจับคนร้ายรายนี้ให้ได้ ถ้าหากว่ามันบุกรุกเข้ามาในบ้านเราอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้เสียงจอกแจ๊กจอแจก็ดังขึ้นทันที คณะพักสี่สหายต่างเลื่อมใสในวิชาความรู้ของนายแพทย์หนุ่ม ซึ่งเขาไม่เคยทำอะไรไม่สำเร็จ
ดีทีเดียวดีเรก
เจ้าคุณประสิทธิ์สนับสนุน
แกต้องจับมันให้ได้ และใช้วิธีจับตาย
นายแพทย์หนุ่มพยักหน้า หันมามองพ่อตาของเขา
ทำใจให้เป็นปกติเถอะครับคุณพ่อ ผมจะจับมันเอง ยังไงเสีย มันก็ต้องบุกเข้ามาในบ้านเราอีก
เจ้าคุณปัจจนึกถอนหายใจเฮือกใหญ่
เฮ้ย กรุงเทพเมืองหลวงแท้ๆมันทำราวกับว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน โอ้ย อยู่ดีๆก็มีศัตรูเกิดขึ้น ชีวิตของพ่อเห็นจะสิ้นสุดลงในไม่ช้านี้
นิกรทำตาละห้อย มองดูเจ้าคุณปัจจนึก
ถ้าอย่างไงแล้วก็ ทำพินัยกรรมเสียให้เรียบร้อยเถอะครับ ผมขอสวนที่บางพลัดและตึกแถวทางบางรักเท่านั้น
ประภัยเห็นพ้องด้วย นั่นน่ะสิคะ ทำซิให้เรียบร้อยแหละดี ไม่ยังไงปุบปับ คุณพ่อถูกยิงตาย ภัยก็จะต้องเป็นถ้อยร้อยความกับพี่พาและคุณหมอ เพราะเราต่างก็เป็นลูกเหมือนกัน เจ้าคุณปัจจนึก กลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง
พ่อยังไม่ตายง่ายๆหรอกโว้ย
คณะพักสีสหายอมยิ้มไปตามกัน นายพัชราภรณ์เดินมาที่ฝาห้อง พิจารณารอยลูกปืนซึ่งฝังเข้าไปในผนังตึก ปูนที่ฉาบไว้แตกกระจาย และเขาก็เดินมาที่หน้าต่าง สันนิษฐานว่า คนร้ายคงจะขึ้นไปยืนบนไม้ยาวใต้ต้นมะม่วง และใช้ปืนพกยิงเจ้าคุณปัจจนึก แต่เพราะขาดความแม่นยำ กระสุนจึงพลาดที่หมาย เขาหันมาพูดกับทุกๆคน
ต่อไปเนี่ย เราต้องช่วยกันระมัดระวังสักหน่อย ชีวิตของคุณอากำลังอยู่ในระหว่างความเป็นความตาย
เจ้าคุณปัจจนึกถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วลุกขึ้นยืน
ก่อนโว้ย แข้งขาพ่อมันอ่อนเปียกหมดแล้ว ช่วยประคองพ่อขึ้นไปข้างบนหน่อยเถอะวะ
นิกรอดหัวเราะไม่ได้
กลัวเอามากเชียวละครับ โอ้ย ใจคอมันหวิวหวิวเหมือนกับจะเป็นลม
นิกรเอียงคออมยิ้ม
คุณพ่อนี่ action ดีเหลือเกิน แกล้งทำเป็นกลัวสนิทมาก บทบาทยังกับปอมูนี่ ปุโธ
เจ้าคุณเอตโร
กลัวจริงๆโว้ยไม่ใช่แกล้งกลัว ให้ชักดิ้นชักงอตายโหงตายห่าสิเอ้า แล้วกัน ใครบ้างวะจะไม่กลัวปืน
นิกรหัวเราะ
<laughs> ผมสิครับ ปืนใหญ่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมผมยังไม่กลัวเลย ไปคุณพ่อ อย่าประคองเลยครับ ให้ผมอุ้มเข้าเอวไปดีกว่า
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะฮือฮือ
ฮะ ไอ้เปรตนี่ ทะลึ่งสิ้นดีเชียว
นิกรประคองพ่อตาของเขาพาเดินออกไปจากห้องรับประทานอาหาร ต่อจากนั้น คณะพรรคสี่สหายก็ประชุมปรึกษาหารือกันในเรื่องคนร้ายรายนี้ ที่กระทำการอย่างอุกอาจ ราวกับว่ามันอยู่เหนือกฎหมายหรือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอิทธิพล ก่อนค่ำวันต่อมา ดอกเตอร์ดิเรกได้ป่าวประกาศให้คนในบ้านรู้ทั่วกันว่า เขาจะใช้วิทยาศาสตร์ทำการจับกุมคนร้ายที่บุกเข้ามายิงเจ้าคุณปัจจนึก ฉะนั้นหลังจาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาล่วงแล้ว ให้ทุกคนอยู่แต่ในห้องนอนของตน ถ้าผู้ใดออกมาเดินเพ่นพ่าน อาจจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ คืนวันนั้นเอง สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ก็นั่งจับกลุ่มสนทนากันอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของนายแพทย์หนุ่ม ทุกคนมีปืนพกติดตัวเป็นอาวุธ เตรียมต่อสู้กับคนร้าย ถ้าหากว่าบุกรุกเข้ามา เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับ พอเสียงแผ่นเหล็กที่ประตูใหญ่นอกถนน ถูกเจ้าบาบูตีกังวาน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง บ้านพัชราภรณ์ก็ตกอยู่ในความสงบเงียบ ทุกคนหมกตัวอยู่แต่ในห้องนอนของตน ภายในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ นิกรอ้าปากหาวดังๆ ยกแขนบิดขี้เกียจ แล้วพูดกับเพื่อนเกลอของเขา บ้า ง่วงนอนจริงเว้ย อธิบายให้กันฟังหน่อยเถอะว่าหมอ แกจะจับคนร้ายโดยวิธีใด ดร.ดิเรกอมยิ้ม จับด้วยไฟฟ้า เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด กันขึงลวดไฟฟ้าไว้ทั่วบริเวณบ้านแล้ว กันถึงสั่งกำชับไม่ให้ใครออกจากห้องหลังจาก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาล่วงแล้ว นิกรนิ่งฟังด้วยความสนใจ ถูกเข้าหงิกแดกเลยหรือยังไง นายแพทย์หนุ่มทำหน้าตื่นตื่น อะไรของแกวะหงิกแดก ก็ตายนะเซ่ คนเราก่อนจะตายมันต้องหงิกแดกก่อน คือมือเท้าหงิกงอ แล้วก็หยุดหายใจ หรือเรียกว่ามองเทง ดิเรกหัวเราะ <laughs> ไอ้เวรนี่มีศัพท์แปลกๆนอกจากประธานุกรมมาใช้เสมอ ไฟฟ้าที่กันขึงดักคนร้ายไม่ถึงกับตายหรอก ถูกเข้าก็เพียงอ่อนเพลียไปไม่ไหว กันต้องการจับเป็น เราจะได้สอบสวนเอาความจริงในสาเหตุที่มันคิดมุ่งร้ายหมายขวัญคุณพ่อ เจ้าคุณปัจจนึกเห็นพ้องด้วย เออดีแล้ว อย่าให้มันถึงกับตายเลย พ่ออยากจะดูหน้ามัน จะได้รู้ว่า มันคิดฆ่าพ่อด้วยเรื่องอะไร มันทำเองหรือว่ามีคนใช้มา ดร.ดิเรกชี้มือบอกให้ทุกคนมองดูกริ่งไฟฟ้าที่ผนังตึก นั่น ดูนั่น ถ้าคนร้ายชนเส้นลวดที่เราขึงไว้รอบๆบ้านเข้า ไฟฟ้าก็จะแล่นเข้าสู่ร่างกายของมัน ทำให้กริ่งสัญญาณนี้ดังขึ้นทันที แล้วเราก็ดับสวิตช์ออกไปจับมันได้อย่างสบาย พลว่า แกแน่ใจเหรือว่า คืนนี้มันจะบุกเข้ามาในบ้านเราอีก ดอกเตอร์ดิเรกนิ่งคิด
ก็ไม่แน่นัก
นิกรผุดลุกขึ้นยืน
ถ้าอย่างนั้นกันไปนอนละเว้ย ถ้าเข้ามาติดไฟฟ้าขึ้นไปปลุกกันก็แล้วกัน
กิมหงวนคว้าแขนนายจอมทะเลนไว้
นอนมาตั้งแต่เล็กจนโต พอแก่ความต้องการแล้ว แกเนี่ยพยายามเอาเปรียบเพื่อนเสมอในเรื่องกินเรื่องนอน นั่งอยู่ที่นี่แหละ ถ้าง่วงก็นั่งหลับเอา เราจะรอคอยจนกว่าจะถึงสองนาฬิกาของวันใหม่แล้วค่อยขึ้นนอน
นิกรบ่นพึมพำ ดอกเตอร์ดิเรกยิ้มให้นายจอมทะเลน
ง่วงนอนหรือ
อืม เมื่อคืนได้นอนเพียงสิบสี่ชั่วโมงเท่านั้น ดิเรกว่า
กันมีวิธีทำให้แกหายง่วง
แล้วเขาก็หันมาทางเจ้าแห้ว
เฮ้ย เอาเครื่องฉายหนังลงมาเว้ย ฉายหนังโป๊ดูกันดีกว่า
คราวนี้ทุกคนรู้สึกสดชื่นรื่นเริงไปตามกัน แม้กระทั่งเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแห้วหิ้วเครื่องฉายภาพยนตร์ สิบหกมิลลิเมตรแบบฟิลโมลงมาจากชั้นไม้ นำมาตั้งที่โต๊ะ หันหน้าเครื่องไปทางผนังตึก เพื่อใช้ผนังตึกเป็นจอ ดอกเตอร์ดิเรกจัดแจงต่อสายไฟเข้ากับเครื่องฉาย แล้วอธิบายให้เพื่อนๆทราบ
วันซืนนี้ มองซิเออร์โกสปะแรง คนไข้ของกันไปเยี่ยมกันที่ดิเรกคลินิก นำเงินค่ารักษาและค่ายาไปให้กัน และเขาก็ให้หนังโป๊กันไว้สองม้วน ถ่ายทำในฝรั่งเศส เขาบอกว่า คนแก่ดูแล้วกลายเป็นคนหนุ่ม คนหนุ่มดูแล้วฮึดฮัดแทบเป็นบ้า กันจะฉายให้ดู
ทันใดนั้นเอง เสียงกริ่งสัญญาณก็ดังรัวขึ้นลั่นห้อง คนร้ายติดไฟฟ้าแล้ว สี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ต่างตื่นเต้นไปตามกัน
เสร็จเราแล้ว
ดิเรกร้องลั่น
เร็วเว้ยไปดูหน้ามัน
ทุกคนต่างหยิบปืนพกคู่มือออกมาจากกระเป๋ากางเกง เว้นแต่เจ้าแห้วคนเดียว ซึ่งถือดาบยาวเฟื้อยเป็นอาวุธ คณะพักสี่สหายต่างพากันออกไปจากห้องทดลองวิทยาศาสตร์อย่างรีบร้อน จากเครื่องเรดาร์ขนาดจิ๋วของดิเรก มันบอกให้นายแพทย์หนุ่มรู้ว่า คนร้ายถูกสายไฟทางสวนดอกไม้หลังตึกนี้ ดังนั้น ทุกคนก็รีบตรงไปยังจุดหมาย ที่กอพุทธรักษา ร่างอันดำตะคุ่มของใครคนหนึ่ง นอนคว่ำหน้ากระเสือกกระสนไปมาด้วยความอ่อนเพลีย หมดกำลังเพราะถูกกระแสไฟฟ้าดูด เจ้าแห้วร้องตะโกนสุดเสียง
รับประทาน ผมฟันให้คอขาดเลยนะขอรับ
พลคว้าแขนเจ้าแห้วไว้
อย่า อย่าไปทำมันเว้ย ให้ตำรวจจัดการกับมันตามกฎหมายดีกว่า การซ้อม การยิงทิ้ง หรือการข่มเหงทำร้ายผู้ไม่มีทางต่อสู้ มันเป็นการกระทำของคนป่าเถื่อน
และพลก็เดินนำหน้าพาเพื่อนเกลอของเขากับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ตรงเข้ามายังร่างของกระทาชายผู้นั้น ซึ่งแต่งเครื่องชุดดำล้วน
โอ้ย โอ้ย
ชายลึกลับร้องครางแผ่วเบา ด็อกเตอร์ดิเรกล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบไฟฟ้าเดินทางดวงเล็กออกมาเปิดส่องดูหน้าคนร้าย ทันใดนั้นเอง ทุกคนก็ตกตะลึงพรึงเพริด
คุณพ่อ
พลร้องเอตโร เจ้าคุณประสิทธิ์ถูกเสียงหวนกับนิกรประคองให้ลุกขึ้นนั่งทันที เจ้าแห้วชูดาบขึ้น แล้วเอื้อมมือเขี่ยแขนในพัชราภรณ์
รับประทานซ้อมใหญ่เลยนะขอรับ
พลตะโกนลั่นบ้าน
พ่อกูเว้ยไอ้แห้ว
เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก
รับประทานเจ้าคุณนะหรือขอรับ เออ
และพลก็นั่งลงข้างเจ้าคุณประสิทธิ์ซึ่งอยู่ในวงแขนของนิกร
คุณพ่อครับ ว่า ลงมาทำไมก็ไม่รู้ ดิเรกมันสั่งแล้วว่า สามทุ่มไปแล้วไม่ให้ออกจากห้อง เฮ้ยหมอ ช่วยคุณพ่อหน่อยสิ
ด็อกเตอร์ดิเรกอมยิ้ม
ไม่เป็นไร ไม่มีอันตรายอะไร กำลังไฟฟ้าขนาดเนี้ยเหมือนกับหมัดน็อกเท่านั้น อีกสักครึ่งชั่วโมงก็แข็งแรงตามเดิม
เจ้าคุณปัจจนึกทำหน้าชอบกล จ้องมองดูหน้าเพื่อนเกลอของท่าน
เจ้าคุณลงมาเดินรุ่มร่ามทำไมตั้งสี่ห้าทุ่มแล้ว
เจ้าคุณประสิทธิ์ฝืนยิ้มอย่างยากเย็น
ผมนัดกับนางม่อมไว้ครับ โอ้ย ผมเห็นว่าดิเรก มันสั่งไม่ให้ใครออกจากห้อง หลังจากสามทุ่มไปแล้ว ผมก็ถือโอกาส นัดนางม่อมมัน ตั้งใจจะไปให้มันนวดให้เส้นสายที่มันยืด หดลงบ้าง พอเดินมาถึงตอนนี้ ก็ติดไฟฟ้า โอ้ย นึกว่าตายซะแล้ว
นิกรจุปากแล้วสั่นศีรษะ
บ้า แก่แล้วยังจะซุกซนอีก นางม่อมก็เหลือเกิน แก่นัดซะจริงๆ เมื่อคืนวานก็นัดกับผม
กิมหงวนประคองเจ้าคุณประสิทธิ์ลุกขึ้นอย่างขบขัน
ทีหลังอ่ะอย่าลงมาอีกนะครับ ดีไม่ดีตายเชียวนะครับแล้วจะว่าไม่บอก จะไปรู้เหรอ นึกว่าไม่มีอะไร ดิเรกโว้ย วิธีใช้ขึงสายไฟฟ้าดัก ไม่ดีแน่ พลาดพลั้ง จะติดคนในบ้านเราเข้า
ดิเรกหัวเราะงอหาย
<laughs> ครับเห็นจะใช้ไม่ได้ คืนพรุ่งนี้ ผมจะใช้วิธีอื่น เป็นยังไงบ้างครับ เพลียมากไหม
เจ้าคุณประสิทธิ์พยักหน้า
ไอ้เพลียน่ะไม่เพลียหรอก แต่เรี่ยวแรงมันหายไปหมดเลย โอ้ย พาอาไปที่ห้องวิทยาศาสตร์ของแกก่อนเถอะ อย่าบอกคุณอาหญิงของแกเชียวนา ว่าอาแอบลงมาหานางม่อม เลยติดสายไฟฟ้าเข้า ขืนบอก กะบาลอาแบะแน่ ประเดี๋ยวคุณหญิงตื่นขึ้นไม่เห็นอา คงลงมาตามหรอก อาจจะทำเป็นไก่ว่าอานอนไม่หลับ เลยลงมาคุยกับพวกแก
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะชอบใจ ยกมือตบบ่าเพื่อนของท่าน
ผมคิดว่า เจ้าคุณตัดได้แล้วไอ้เรื่องพันอย่างนี้
เจ้าคุณประสิทธิ์ยิ้มแห้งๆ
โธ่ ผมยังไม่แก่จนเกินไปนี่นาเจ้าคุณ ผู้ชายเราน่ะ ตราบใดที่ยังเป่าขี้เถ้าฟุ้ง เรื่องไอ้พันอย่างว่า มันก็ยังไม่หมดจากความรู้สึก หรือยังไงไอ้งวน
อาเซียสั่นศีรษะ ยังไงไม่ทราบครับ ผมไม่ใช่คนแก่ และไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนแก่ด้วย
น้อยแน่ อีกสักยี่สิบปีเท่านั้นก็หัวงอก
กิมหงวนเอียงคออมยิ้ม
จะงอกยังไงครับ คุณอาสองคนต่างมีอายุหกสิบแล้วไม่เห็นผมงอกสักเส้น
เจ้าคุณปัจจนึกเม้มปากแน่น ค่อยๆชำเลืองหางตามองดูเสี่ยหงวน
เดี๋ยวก็ถีบปังเข้าให้เท่านั้นเอง
คณะพักสี่สหายต่างช่วยกันประคองเจ้าคุณประสิทธิ์เดินผ่านสวนดอกไม้ตรงไปที่ตึกใหญ่ เลยไปที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ตลอดคืนวันนี้ ไม่ปรากฏว่า คนร้ายคนหนึ่งคนใดลอบเข้ามาในบ้านพัชราภรณ์เลย แน่นอนล่ะ คนร้ายคงไม่โง่เข้ามาในเวลากระชั้นชิดกัน เพราะมันรู้ดีว่า อย่างไรเสีย คนในบ้านก็คงเตรียมตัวรับมืออย่างเต็มที่ วันต่อมา ตอนกลางวัน บูอิกเก๋งของด็อกเตอร์ดิเรก จอดอยู่ในหมุดจอดรถ ตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์ศรีเยาวราช และจอดทิ้งไว้โดยไม่มีใครเฝ้า สี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึก ลงจากรถไปกินขนมจีบซาลาเปาที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ใกล้กับสี่แยกราชวงศ์ รถเก๋งคันนี้ถูกเก๋งดำคันหนึ่งสะกดรอยติดตามตั้งแต่ออกจากบ้านพัชราภรณ์แล้ว เมื่อบูอีกเก๋งจอด เก๋งดำก็เลยไปและจอดบ้าง ชายฉกรรจ์หน้าตาเหี้ยมเกรียมสองคนนั่งอยู่ในรถเก๋งดำคันนี้
ถ้ากันบุกขึ้นไปยิงเจ้าคุณปัจจนึกบนภัตตาคารนั่น กันก็คงหนีไปไม่รอด พอวิ่งลงมาจราจรก็คงช่วยกันจับไว้ และสารวัตรทหารกับตำรวจที่ร้านขายทอง ก็คงจะร่วมมือกันจับ ไม่มีทางหลบหนีไปได้เลย
ชายร่างใหญ่ใบหน้าสี่เหลี่ยม กล่าวกับเพื่อนคู่หูของเขา ซึ่งทำหน้าที่ขับรถให้ แล้วแกจะเอายังไงก็จัดการเขาสิ เจ้าคุณกับพรรคพวกของท่าน ขึ้นไปกินข้าวกลางวันบนภัตตาคารนั่น เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ประเดี๋ยวก็ลงมา แกจะยิงท่านตามถนนในเวลากลางวันแสกๆอย่างนี้นะไม่ได้หรอก ที่ไหนๆก็มีตำรวจทั้งนั้น และตำรวจเดี๋ยวนี้เขาติดต่อประสานงานกันทางวิทยุ ถ้าแกยิงเจ้าคุณก็คงถูกตำรวจยิงตายเช่นเดียวกัน ชายร่างใหญ่สั่นศีรษะ
กันไม่โง่พอที่จะยิงท่านหรอก กันเตรียมเครื่องสังหารแบบทันสมัยมาด้วยแล้ว
พูดจบ เขาก็หันไปทางพนักพิง ลุกขึ้นยืน โน้มตัวไปทางที่นั่งพนักตอนหลัง หยิบกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งมาถือไว้
นี่ยังไงล่ะ
ผู้ช่วยของเขาทำหน้าตื่นตื่น อะไรวะ
ระเบิดเวลา พวกที่เช่าห้องเจ้าคุณทั้งหมด ได้เรี่ยไรกันซื้อระเบิดเวลานี้ให้กันใช้สังหารเจ้าคุณ กันจะเอาไปวางไว้ในรถบูอิกสีฟ้าคันนั้น เวลาบ่ายโมงตรง ลูกระเบิดก็จะระเบิดขึ้นทันที รถยนต์จะแหลกละเอียด และทุกๆคนที่อยู่ในรถ ร่างกายจะขาดเป็นท่อนๆ
คนขับรถกลืนน้ำลายเอือก อย่าอธิบายเลยเว้ย รีบเอาไปเถอะ พุทโธมันไม่ใช่ของที่จะถือเล่นเลย ชายร่างใหญ่อมยิ้ม เปิดประตูก้าวลงจากรถ พาตัวเดินไปที่รถบูอิกของนายแพทย์หนุ่ม พร้อมด้วยระเบิดเวลาในมือของเขา เขาผิวปากอย่างใจเย็น เปิดประตูตอนหลังบูอิกเก๋งออก วางกล่องลูกระเบิดลงข้างหลังพนักพิง ยกผ้าสำลีเช็ดรถขึ้นคลุมกล่อง เท่านี้ งานสำคัญของเขาก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เขารีบปิดประตูรถไว้ตามเดิม เดินกลับมาที่รถของเขา ในนาทีนั้นเอง เก๋งดำก็พาชายลึกลับทั้งสองไปจากที่นั้น เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับ จนกระทั่งนาฬิกาในรถบูอิกเก๋งสีฟ้า บอกเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที สี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกออกมาจากภัตตาคารแล้ว ทั้งห้าคนอิ่มแปร่ไปตามกัน โดยเฉพาะนิกรถึงกับเดินตุปัดตุเป๋ต้องขยายเข็มขัดอีกหลายรู อาหารกลางวันมื้อนี้ เจ้าคุณปัจจนึกเป็นเจ้ามือ คณะพักสี่สหายเดินข้ามฟากถนนตรงมาที่รถบูอิกเก๋ง โอ้ย นิกรครางเสียงยาว เจ้าคุณหันมามองดูลูกเขยจอมทะเลนของท่าน
ร้องอะไรวะ
นิกรทำหน้าเบ้ อิ่มครับ เออหือ เสียดายหัวปลากระพงเจียนน้ำแดงเลยล่อซะเต็มกระเพาะ โอ้ย ช่วยอุ้มผมขึ้นรถหน่อยสิครับ ท่านเจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะฮือฮือ เดินตามด็อกเตอร์ดิเรกขึ้นไปนั่งตอนหน้ารถ ส่วนพลนิกรกิมหงวนนั่งตอนหลังรถ นายแพทย์หนุ่มจัดแจงสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ นำรถเก๋งคันงามของเขาเคลื่อนออกจากที่อย่างแช่มช้า บ่ายหน้าไปทางสามแยกด้วยความเร็วโดยประมาณ กิมหงวนยกมือพาดพนักฮัมเพลงขันจอหว่อเบาๆนิกรผิวปากเสียงลั่นรถ ส่วนพลสูบบุหรี่พ่นควันอย่างสบาย มือของเสี่ยหงวนสัมผัสกล่องระเบิดเวลาเข้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาหันมามองดูแล้วเลิกผ้าสำลีขึ้น เออ นี่ห่อของขวัญของใครวะ นิกรมองดูห่อของขวัญมัจจุราชที่กิมหงวนหยิบขึ้นมาวางบนตัก แล้วเขาก็ตะครุบแย่งเอามา ยกขึ้นเขย่าเล่น ซึ่งเป็นการกระทำที่น่าหวาดเสียวที่สุด น้อยดิเรก แกน่ะ ซื้อลูกพรุนซ่อนไว้ในรถไม่ยักบอก ต้องกินให้หมดเลย พูดจบ นายจอมทะเลนก็เปิดฝากล่องออก หยิบลูกระเบิดเวลาออกมาดู อ้าว นึกว่าลูกพรุน กลายเป็นนาฬิกาปลุกไปซะฉิบ ดรดิเรกขยับกระจกมองดูข้างหลัง แล้วมองดูในกระจก เพียงแวบเดียวที่เขาแลเห็น นายแพทย์หนุ่มก็รู้ทันทีว่า มันคือระเบิดเวลา ซึ่งเป็นเครื่องประหารอย่างร้ายแรง ดรดิเรกอกสั่นขวัญแขวน รีบถอนเท้าขวาจากคันน้ำมัน แล้วเหยียบห้ามล้อ เสียงยางบดกับถนนดังลั่น บูอีกเก๋งหยุดนิ่งชิดขอบถนนทันที ดิเรกหันขวับมาทางนายการุณวงศ์ซึ่งพยายามแงะลูกระเบิดเวลานี้
เฮ้ยส่งมาให้กันสิ
ดรดิเรกพยายามพูดด้วยเสียงปกติ ไม่กล้าบอกให้ใครรู้ว่า มันคือระเบิดเวลา นิกรกระเดาะเล่น
นาฬิกาขี่ม้าอะไรกันว่าหมอ มีแต่เข็มวินาที เครื่องดังอย่างกระโรงสีไฟ
นายแพทย์หนุ่มฝืนหัวเราะ
ส่งมาให้กันดูหน่อยสิ
นิกรส่งระเบิดเวลาให้ดรดิเรก
อ้าว โยนทิ้งซะดีกว่าวะ
ดรดิเรกมีท่าทางเหมือนกับจะเป็นลม ในตาของเขาที่จ้องมองดูหน้าปัดเหลือกลาน อีกสิบวินาทีเท่านั้นลูกระเบิดลูกนี้ก็จะทำงาน
My God
นายแพทย์หนุ่มครางรีบปิดเครื่องทันที พอเครื่องหยุด ดิเรกก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่
โอ้ย พวกเราทั้งห้าคนรอดตายอย่างหวุดหวิดทีเดียว
ฮะ ใครต่อใครอุทานขึ้น ดรดิเรกค่อยๆเก็บระเบิดเวลาใส่ไว้ในช่องรถ แล้วชี้มือบอกเพื่อน
นี่คือระเบิดเวลาอย่างร้ายแรง ที่คนร้ายเอามาซุกไว้ในรถเราขณะที่เราไปกินข้าว
สามสหายกับท่านเจ้าคุณสะดุ้งเฮือก ไอ้หยา อาเสียคราง นิกรกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง
ไหน ส่งมาดูสิหมอ
ดิเรกทำตาเขียว
ไม่ใช่ของเล่นเว้ย พลาดพลั้งตัวจะขาดเป็นท่อนๆ
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ